มีน้ำดื่มมี เนาะ นะด้านในอุโบสถเราไม่มีพิธีอะไรโยมมีแต่กอง หนึ่งทุ่มตรงเป็นต้นไปโยมถ้า
พุทธัสสะนะโม
โยมจุดต่อองค์พระสักคนละ10 บาท5 บาท20 บาท100 บาท200 300 500 1,000ก็ตามเจตนารมณ์ แต่ว่าผมจะหลับ แต่ต้องยืน ขนมร้านขนมขายอยู่ อีก 2-3 ล้านเนาะ
เข้าไปกดติดตามช่องยังเนี่ย
ที่สำคัญวันนี้พิเศษนะท่านใดอยากเดินทางท้าวเวสสุวรรณกับกองอำนวยการไหทองคำของลูกนิมิตที่ผ่านมาเนี่ยเราก็บันทึกความทรงจำไว้ใน
เข้าไปกดยังคะ
วันนี้เป็นโอกาสดีโยมวันนี้มาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาแก้กรรมเนาะ
ช่อง YouTube ของทางวัด นะครับเข้าไปแอป YouTube บนมือถือแล้วก็พิมพ์ว่า
วันนี้เป็นตรุษจีนด้วยจะได้เฮงเฮงปังปังเนาะ
วัดสองครชาแนล
โอ
นะครับ
้
ก็จะได้เห็นภาพประวัติศาสตร์ย้อนกลับไป
เรียก
เลี้ยวขวา นำปัจจัยใส่ในตู้แล้วก็หยิบพานครูไปหนึ่งพาน
เจริญพรจ้าขอ เชิญเลยนะโยมจ๋า บูชาพานครูนะจ๊ะและ ตัสสะ
ทองนะครับทองสำหรับใช้ในการหล่อก็สามารถร่วมทำบุญเททองหล่อได้
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
สแกน QR code ตามกำลังศรัทธาของท่าน
สัม พุ ทธัส สะนะโม
ร่วมทำบุญกับยานอากาศได้เลยในวันที่
ตัส สะภะคะวะโต
14 นี้
อะระหะโต
และสำหรับท่านที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพ
สัมเตปริ
จ้าเนาะ
ทุกคนทุกท่านจ้ะ
วาเท ระสะทเตอมนุเตหิปาวะเกภยะเทนา ติกังปูจะสารนังวาจนังคารุปเลสะเทตนังสุตวะ
อธิษฐานตามวันเกิดของโยมเลยจ้าเนาะ
ตัวภะติกาอภิ
โยมเกิดวันอะไรหยิบตามสีเลยจ้า
จะร่วมบุญ
นาโห
หยิบตามสี
ต
บูชาแผ่นทิองทองแท่งเนาะกับ
อาติอุณหิ
และโยม
ธูปเทียนตรงนี้ไหว้พระกันเนาะแผ่นทองก็ ติดน้ำตาเทียนมหามงคล
คนต่อไปในอนาคตเลย
คุณผู้ติดมานี่แล้วเลย เอาเดี๋ยวจับที่ก่อนโอ้ยเยอะดีเอาเดี๋ยวบอกก่อนเอา ลิวัดถ้ำแฝก ญาติโยมก็ วิชานี้ยังเหลือสองรูปที่ยังทำได้ก็คือ รูปแรกก็อาจารย์มหาวัชระ
จะสองใบนะอันนี้สองใบ อันนี้สองใบเนาะ93 93ทำบุญได้25ใบ เดี๋ยวพ่อจับใส่นี้เลยพ่อไอ้ครบ9ไหเลยนะ รางวัลจะได้ครบแล้วพ่อ25ใบ คุณแม่ เอาไป9ไหเลยพ่อ1 2ไหละ2ใบก่อนมันต้องหมดกี่ใบนะ25ไหละ3อันนี้3เนาะ93
เดี๋ยวปิดโพแล้วก็มาเขียนแผ่นทองเขียนแผ่นทองเสร็จแล้วก็โน่นเลยลงนะ นะเพราะ หน้ามันอยู่ใกล้ๆกัน นะเราควรรักษามาเก่งซะด้วยเขียนเองเลย <laughs> กี่ขวบแล้วนะ ละคนนะแต่ถ้าแผ่นใหญ่ทั้งครอบครัวเลยนะเขาเรียกว่าบุญเผื่อแผ่ให้ปู่ย่าและตายายก็ให้คุณพ่อและให้คุณแม่เราเกิดมา ปู่กับย่าก็ให้คุณพ่อเราเกิดมาเพราะฉะนั้นทั้งหมดรวมกันเป็นอันว่าฟ้าหลวงไปถวายสังฆทานกันด้วยนะ วันนี้ไหวในที่นี้หมายถึงเป็นคนจีนนะจีน ไหหลำนะตระกูลแซ่จิว นะมาแต่งงานกับโยมแม่ซึ่งเป็นคนไทยแท้เลย
นะเมตังสัมเมตาภะทันตา เมจารูเปคิเลสิ ขารตเตจันตริเค วิมา เน ทิเป รัตเท จักขเมตลุวนะขหะเน เคหะ วัตุมิเขต เต พุทธ
ขอเชิญญาติโยม
นา ค
สำหรับพระเปิดตา
พระองค์สร้างธงชาติเสร็จก็ส่งให้คุณ นะจะส่งลงเข้าไป นะถ้าคุณลงส่งให้ชื่อใส่ในโลงและชื่อนามสกุลนะ